ขั้นตอนการฟอร์แมตฮาร์ดดิสก์เครื่องบันทึกยี่ห้อ Hilook นะครับผม เบื้องต้นนะครับให้เราเข้าสู่ระบบของเรานะครับ จากนั้นให้เรามาที่รูปฟันเฟืองนะครับ หรือการกำหนดค่า ครับผมแล้วมาเลือกที่บันทึกนะครับผม สำหรับหัวข้อการฟอร์แมตนี้จะอยู่ในส่วนของพื้นที่จัดเก็บนะครับ ส่วนหน้าต่างนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์หรือ พื้นที่ บันทึกของเรานะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้จะเป็นความจุของฮาร์ดดิสก์นะครับ ส่วน พื้นที่ว่างตรงนี้ก็คือ จะเป็นการเก็บข้อมูลนะครับผม ถ้าเราต้องการ format นะครับ ให้เรามาเลือกฮาร์ดดิสก์ที่เราต้องการ format แล้วมากดเลือกที่ format นะครับ เครื่องก็จะถามว่าต้องการลบข้อมูลทั้งหมดในดิสก์ไหม ให้เราตอบตกลงครับ ตอนนี้ก็เครื่องกำลังทำการ format ครับผม ครับผมเครื่องบันทึกก็ทำการ format เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะสังเกตเห็นว่าพื้นที่ว่างนี้ จะมีความจุเพิ่มขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการ format ฮาร์ดดิสก์ครับ